และนี่ก็คือรหัส All Star ในราคา 3,000 บาท อยากรู้ไหมครับว่า ID ราคา 3,000 บาทเนี่ยจะได้อะไรบ้าง ถ้าอยากรู้แล้วก็กดไลค์คลิปวิดีโอนี้ก่อนนะครับ เอากดดิเฮ้ยหยอกหยอกหยอกเล่นนะครับ เอาเป็นว่าเข้าไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยดีกว่า และนี่ก็คือรหัสที่ผมจะมารีวิวในวันนี้นะครับ แน่นอนครับว่ารหัสราคาขนาดนี้ของในรหัสต้องไม่ธรรมดาแน่นอน แต่ก่อนที่ผมจะไปลง detail กับตัวละครในรหัส จะขอบอกคุณผู้ชมว่ารหัสนี้เป็นรหัสจากร้าน Happy Store ร้านบริการจำหน่าย ID ไก่ตัน map ต่างๆ มีตั้งแต่ ID Blox Fruits Anime Adventure และ ID All Star Tower Defense ซึ่งถ้าคุณผู้ชมคลิกเข้ามาดูสินค้าใน All Star จะเห็นว่ามีสินค้าให้เลือกเยอะแยะมากมายเลย จะมีตั้งแต่กล่องสุ่มราคาถูกเพียงแค่ 100 บาท แต่ว่าตอนนี้มันสินค้าหมดสต็อกไปแล้วอะไปจนถึง ID สูงๆราคาหลักพัน ส่วน ID ที่ผมได้มารีวิวในวันนี้ มีราคาอยู่ที่ 3,000 บาทเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมทุกคนไปดูนะครับว่า ID ราคา 3,000 บาทเนี่ยในรหัสจะมีอะไรบ้าง โอเค อย่างแรก ในรหัสนี้จะมีโหดอยู่2 map นะครับ นั่นก็คือ map ของ All Star กับ map ของ Blox Fruits แต่ผมจะขอเริ่มรีวิวที่ map ของ All Star กันก่อน และนี่ก็คือหน้าตาของรหัสราคา 3,000 บาทนะครับ โอเค ผมจะมาเริ่มรีวิวเลยแล้วกัน อย่างแรกนะครับ รหัสนี้เลเวลอยู่ที่ 245 มีตัวละคร 7 ดาวในรหัสทั้งหมดถึง 23 ตัวละครเลย พวกตัวละคร 7 ดาว meta นี่ไม่ต้องถามเลยนะครับ คือมีครบทุกตัวเลยครับคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นพวกคิริโต กาส เดียโบโล คาตาคุริ ทันจิโร่ ม็อบ หรือว่าอะไรตัวอื่นนี่คือมีหมดเลยครับคุณผู้ชม แล้วก็ตัวละครตัวนี้เลยครับ เทพในเงาคุณผู้ชม แค่ตัวละครตัวเดียวก็ราคาเป็นพันแล้ว นี่ยังได้ 7 ดาวในรหัสถึง 23 ตัวละครเลยคุณผู้ชม มาเดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูเลยนะครับว่ามันมีตัวอะไรบ้าง ของที่เอาไว้อีโวตัวละครนี่คือฟาร์มกันมาแบบแน่นๆเลยนะครับ มาดูในส่วนพวกตัวละครที่อัพตัน 175 กันบ้างดีกว่า ก็จะมีทางด้านของแอสตาฮังเทงู นี่เลยอีวานคอป แล้วก็ตัวละครอย่างไอจังนะครับ คือตัวละครตัวนี้นานๆมันจะเข้าตู้มาทีนะ ในรหัสนี้ก็มีด้วย หมายเลข 17 นารันชา แล้วก็ตัวอื่นๆอีกเยอะเลยครับคุณผู้ชมนี่เดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูเลยนะว่ามีตัวอะไรบ้างเซเบอร์ก็มีนะครับ ประมาณนี้เลยครับคุณผู้ชมสำหรับตัวละครนะครับเฮ้ยมีตัวใหม่ด้วยนะ ตัวนี้เหมือนเขาจะสุ่มมาแล้วรอบนึงนะ แต่ว่าเกลือไม่ได้ลูฟี่ไงได้ตัวนี้มาแทน มาดูทางด้านของออฟกันบ้างดีกว่านะครับว่ามีออฟอะไรบ้างออฟที่เขามีก็คือนี่เลยออฟลุงนะครับออฟระยะ 40% อันนี้ออฟของอะไรอ๋อนี่ออฟของเวนอมมีออฟของฮังเทงูด้วยคุณผู้ชมออฟนี้เนี่ยมันลงไม่ยากหรอกนะครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ในการ drop เนี่ยมันออกยากมากๆเลยออฟนี้มีออฟของหนวดดำไหมอ่ะเดี๋ยวผมดูก่อนโอเค มีออฟของหนวดดำอยู่นะครับ ในส่วนของออฟก็ประมาณนี้เลยคุณผู้ชม ส่วนพวก game pass ของรหัสนี้นะครับ บอกเลยว่าครบทุกอย่างจริงๆเลยครับคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นที่ขี่นะครับ game pass ที่ขี่นี่คือมีครบทุกอันเลย VIP ก็มี แล้วก็คูณ 3 นะครับ รหัสนี้ก็มีเช่นเดียวกันครับ โอเคคุณผู้ชมต่อไปเดี๋ยวเราลองไปดูทางด้านของ map Blox Fruits กันบ้างดีกว่านะครับว่า map Blox Fruits เนี่ยมันจะมีอะไรบ้าง ตัดเข้ามาที่ map ของ Blox Fruits นะครับ มาดูกันว่าใน map นี้เรามีอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มที่ค่าหัวเลยคุณผู้ชม ค่าหัวของเรานะครับอยู่ที่ 6.9M เลยครับ มาดูในส่วนของไอเทมกันบ้างดีกว่า อย่างแรกเลยครับคุณผู้ชมดาบคู่โอเด้งนะครับตีบวกมาให้แล้ว mastery ตันอยู่ที่ 600 เลยคุณผู้ชม ดาบโยรุก็เหมือนกันนะครับตีบวกมาให้แล้วแล้วก็ mastery ตันเหมือนกัน มีเคียวเซเบอร์ไทเดนนะครับดาบบิ๊กมัม แล้วก็มีโพ V2 ด้วยครับคุณผู้ชม ดาบค่อนข้างที่จะครบเหมือนกันนะ น่าจะขาดแค่โยรุจิ๋วละมั้งรหัสนี้ ในส่วนของปืนนะครับมีกีตาร์บุ๊กด้วย accessory นะครับมีผ้าคลุมของหนวดดำแล้วก็ของ limited นะครับเป็นทางด้านของผ้าคลุมซานตาคลอสเลยคุณผู้ชมหมวกปาร์ตี้อันนี้ก็น่าจะ limited เหมือนกันมั้งครับคุณผู้ชมอันนี้ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะเอ้ยค่อนข้างเยอะเลยว่ะรหัสนี้ก็ประมาณนี้เลยครับคุณผู้ชมสำหรับทางด้านของไอเทมนะครับต่อไปเรามาดูทางด้านของผลปีศาจกันบ้างดีกว่าแน่นอนว่าราคา 3,000 ต้องมีผลถาวรแน่นอนมาดูกันดีกว่าว่าทางด้านของผลปีศาจเนี่ยจะมีผลอะไรถาวรบ้างผลแรกนี่เป็นทางด้านของผลพระเลยครับอันนี้ผลพระถาวรนะคุณผู้ชมเมื่อกี้เขาใช้ผลโมจิอยู่นี่หว่าผลโมจิถาวรหรือเปล่าเดี๋ยวผมเลื่อนหาดูก่อน ผลโมจิโอเคผลโมจิถาวรครับโมจินี่น่าจะตื่นครบทุก skill เลยปะดูดิ โอเคน่าจะตื่นครบครับคุณผู้ชมผลอื่นๆก็น่าจะมีเฮ้ยมีผลเสือว่ะกดแปลงร่างกด skill อะไรวะเนี่ย skill V ไม่ได้เล่นนานจัดนี่ครับมีผลเสือด้วยคุณผู้ชมในส่วนของ game pass นะครับรหัสนี้ที่ผมเห็นตั้งแต่หน้าเข้ามาก็คือจะมี mastery คูณ2 drop คูณ2แล้วก็เงินคูณ2นะครับทางด้านของ game pass ก็จะมีประมาณนี้เลยคุณผู้ชมก็ประมาณนี้นะครับในทางด้านของ map Blox Fruits นะครับบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะคุ้มสมราคาเลยคุณผู้ชมอ๋อแล้วก็รหัสนี้ยังไม่ได้ทำการยืนยันอีเมลเลยนะครับก็คือรหัสนี้ไม่มีหมวกเขียวเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเลยในหน้า accessory คุณผู้ชมเห็นไหมว่าไม่มีหมวกเขียวเลยครับมีแต่หน้าเมสซี่ครับอันนี้ ซื้อหน้าเมสซี่มาทำไมวะนะโอเคกลับเข้ามาอยู่ในเกม All Star กันต่อครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมว่าจะลองไปหาแบกคนในเซิร์ฟรวมดูนะครับว่าจะมีใครให้แบกหรือเปล่าแต่เราเจอแล้วล่ะเขาให้ผมมาแบกนะครับไปเลยเพื่อนสร้างห้องเลยเพื่อนเอ้า เพื่อน กลับมาสร้างห้องก่อนแล้วไปไหนเรากลับเข้ามาสร้างห้องเอ้า เมื่อกี้บอกให้ผมแบก เอาไปแล้ว เอาเราไปจริงเอาหายไปเลย <laughs> อุตส่าห์จัดตัวรออะไรวะนี่ผมลองเปลี่ยนออกเข้าเซิร์ฟใหม่ก็ไม่มีใครเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยลง raid กันแล้วหรอเขาไปลงอะไรกันวะคือหายไปหมดเลยอ่ะไม่มีคนมาเล่นเลยคุณผู้ชมโคตรเหงาแล้วผมจะไปแบกเฮ้ยมาแล้วมาแล้วนายอยากลงอะไรเพื่อนบอกเราได้นะเดี๋ยวเราไปแบกเอง แล้วเขามีโบลอส อะไรวะเนี่ยชีวิตผมแม่งโคตรน่าเศร้าอ่ะอยากจะแบกใครแม่งแล้วเขาหายไปหมดเลยอ่ะไม่มีใครให้ผมแบกเลยอะไรเนี่ย
Hello.
เอ้ยมีคนมาแล้วไปไปไปเพื่อนอยากลงอะไรนายอยากลงอะไรหรือเปล่าบอกเราได้นะเดี๋ยวเราแบกเองเอาแล้วเอาแล้ว ข้าจะต้องขอความช่วยเหลือนะ
หายตัว
เอา ว่าตุ่มคืออะไรอ่ะคือผมแม่งไม่เหมาะกับการแบกคนอื่นเหรอวะคือเขารู้ว่าไปลงกับผมแล้วจะแพ้หรือเปล่าอ่ะไม่มีใครอยากลงด้วยเฮ้ยคนนี้ก็บอกว่า อันนี้วันลูฟี่เลดจัดไปเพื่อนเดี๋ยวเราจัดทีมให้เลยผมมีคนให้แบกแล้ว <laughs> ผมมีคนให้แบกแล้วมาเดี๋ยวเราจะแบกเองเริ่มต้นโดยการวางตังก่อนแล้วกันนะ your diff คืออะไรอ่ะแบบให้ผมแบบว่า diff เหรอ diff รถอ่ะนะหรือว่า defense <laughs> มันย่อมาจาก defense หรือเปล่าวะคนดูอาจจะ defense ก็ได้นะหรือว่า diff เพื่อนให้เรา diff เหรอเฮ้ยชิวชิวมาลงอย่างนี้ฟาร์มตังเลยเพื่อนเดี๋ยวผมจะกันต้นเกมให้เองชิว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 
5 minutes later.
ไม่ไหวแน่เลยไม่ <laughs> ไปเลยวู้ ชิวๆชิวๆฟาร์มตังเลยเพื่อน เอาจริงๆนะ รหัสเขาแม่งโคตรโหดโคตรแพงอ่ะ กูทำอะไรลงไปอะเมื่อกี้ โอเคครับสำหรับใครที่อยากจะเป็นเจ้าของ ID สุดหล่อเท่อันนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อกันได้นะครับ ที่ร้าน Happy Store สำหรับ ID นี้ราคาจะอยู่ที่ 3,000 กว่าบาทนะครับ แล้วก็ก่อนจะเติมเงินหรือว่าจะเลือกซื้อสินค้านะครับ คุณผู้ชมอย่าลืมที่จะอัดคลิปวิดีโอเผื่อเอาไว้ตอนซื้อสินค้าเนี่ยมันมีปัญหานะครับ คุณผู้ชมจะได้เอาคลิปวิดีโอตรงนี้ไปแจ้งกับทางร้านได้นะครับ โอเคก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยไปละคุณผู้ชมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆเลย